สวัสดีค่ะ นี่คือ Top News Talk อยู่กับดิฉันหมิวอุบลรัตน์นะคะต้องบอกว่ายิ่งห้ามเหมืองยิ่งยุจริงๆนะคะสำหรับโครงการแจกเงินหมื่นดิจิทัลแม้ว่าจะมีเสียงทักท้วงจากหลายภาคส่วนแต่ดูเหมือนว่ารัฐบาลก็จะเดินหน้าเต็มสูบนะคะวันนี้จะมีการประชุมอนุกรรมการขับเคลื่อนนโยบายการแจกเงินหมื่นดิจิทัลชุดที่คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์เนี่ยเป็นประธานก็คงจะมีความคืบหน้าออกมาเพิ่มเติมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยหลายประเด็นยังไม่มีรายละเอียดไม่ว่าจะเป็นที่มาแหล่งเงินนะคะจะมาจากไหนเรื่องของเงื่อนไขสรุปว่าจะมีการขยายระยะทางการแจกเงินจากสี่กิโลเมตรจากทะเบียนบ้านให้ขยายเพิ่มขึ้นไหมระยะเวลาการใช้ยังคงเป็นหกเดือนเหมือนเดิมหรือไม่รวมไปถึงการเดินหน้าโครงการนี้ที่หลายคนออกมาทักท้วงว่ามันอาจจะสุ่มเสี่ยงผิดกฎหมายหลายมาตราเนี่ยยังคงเป็นประเด็นที่สังคมเนี่ยสนใจนะคะวันนี้แขกรับเชิญที่จะมาพูดคุยกับเราคือคุณสมชัยศรีสุทธิยากรค่ะอดีตกกตแล้วก็เป็นอดีตกรรมาธิการงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยนะคะอยู่กับดิฉันแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณหมิวครับ
ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งนโยบายของรัฐบาลที่มีเสียงทักท้วงเยอะมากดิฉันเห็นคุณสมชัยก็เขียน Facebook ท้วงติงอยู่บ่อยๆนะคะ
ครับคือเป็นนโยบายซึ่งใช้คำว่าหนึ่งประชาชนก็ให้ความสำคัญให้ความสนใจนะครับหลายคนบอกเมื่อไหร่จะแจกนะครับก็รอคอยเงินจำนวนดังกล่าวอยู่ในขณะที่คนอีกจำนวนหนึ่งก็บอกว่าเออจะแจกเนี่ยรู้หรือยังเงินมาจากไหนนะครับแหล่งที่มาของเงินทำไมไม่พูดให้ชัดเจนสักทีหนึ่ง
ค่ะ
นะเอามามึงทำไมนะครับอันนี้ก็เกิดความไม่ชัดเจนว่าที่มาของเงินจะมาจากทางไหนและหลายคนก็ไปเดาเอ๊ะรัฐบาลต้องกู้เงินเพื่อมาแจกหรือเปล่า
คือก่อนหน้านี้เนี่ยที่ชัดเจนที่สุดเท่าที่ดิฉันจะประมวลได้คือคุณหมอพรหมินทร์นะคะคุณหมอพรหมินทร์เลิศสุริเดชบอกว่าน่าจะเป็นไปได้สามแนวทางค่ะ
ใช่ครับ สามแนวทาง
แนวทางแรกเนี่ยก็คืองบประมาณแผ่นดินสองก็คือไปยืมเงินจากรัฐวิสาหกิจหรือสามอาจจะพิจารณากู้ไปเลยแต่ถ้าเกิดว่าเราย้อนกลับไปดูเงื่อนไขตอนหาเสียงนะคะคุณเศรษฐาบอกว่าเราจะแจกเงินหมื่นให้กับคนที่อายุสิบหกปีทุกคนนะคะโดยที่ไม่กู้เงินด้วยและจริงๆบอกว่าจะทำภายในสามเดือนด้วยนั่นแปลว่าอ่างั้นต้องตัดการกู้เงินออกทีนี้มันก็จะเหลือแค่สองก้อนค่ะคุณสมชัยก็คือหรือว่าจะมาจากงบประมาณแผ่นดินไม่ก็อ่ะไปยืมจากรัฐวิสาหกิจมองยังไงคะ
ครับ ครับ คือในทางที่หนึ่งเนี่ยที่บอกว่าจะมาจากงบแผ่นดินเนี่ย ถ้าใจเย็นๆนะบอกว่าอย่าเพิ่งรีบแจกวันที่หนึ่งกุมภาเนี่ยมีความเป็นไปได้คือต้องรอให้งบออกก่อน
อื
คือตอนนี้สถานภาพของงบประมาณแผ่นดินเนี่ยยังอยู่ในขั้นของการที่ว่าครม.เนี่ยไปมีมตินะครับเมื่อวันที่สิบสามกันยานะประชุมครม.ครั้งแรกอ่ะก็มีมติละบอกว่าให้มีการทบทวนงบประมาณแผ่นดินนะและให้ส่วนราชการเนี่ยไปเสนอคำขอต่างๆขึ้นมาใหม่แล้วครม.ดู
ม อืม
เสร็จแล้วเนี่ยในขั้นครม.จะเสร็จนะเพื่อส่งสภาเนี่ยวันที่ยี่สิบหกธันวาคม ยี่สิบหกธันวานะ แล้วก็จะอยู่ในกระบวนการขั้นตอนของสภาเนี่ยวาระหนึ่ง สอง สามของสภาผู้แทนราษฎรก็ต้องตั้งกรรมาธิการขึ้นมาดูกันช่วงนี้ใช้เวลาประมาณสองเดือนสามเดือน
ค่ะ
เข้าวุฒิสภาอีกยี่สิบวันแล้วก็วันตามปฏิทิน ที่เขียนไว้นะครับเป็นเอกสารเลยไปดูได้นะในการประชุมวันที่สิบสามกันยายนบอกว่าวันที่สำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีจะทูลเกล้าขึ้นไปเพื่อให้ลงพระประมาภิไธยเนี่ยคือวันที่สิบเจ็ดเมษายนสองห้าหกเจ็ด
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรครับ ก่อนสิบเจ็ดเมษายนเนี่ย นะฮะงบประมาณแผ่นดินยังไม่ออกและคุณหมอจะไปบอกได้ไงว่าเอาเงินงบแผ่นดินมาใช้ไม่สามารถพูดประโยคนี้ได้เลยจะประหยัดจะตัดไขมันจะไปลดโครงการลดโครงการนี้เนี่ยถ้าจะใช้งบแผ่นดินต้องใช้หลังจากวันที่สิบเจ็ดเมษายน
อ๋อคือถ้าเกิดว่าอ่ะเราย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ที่พรรคเพื่อไทยก็ได้ชี้แจงกับทางกกต.ตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งคือเขาบอกว่าจะมีเงินมาจากสี่ส่วนนะคะส่วนแรกก็คือภาษีที่จัดเก็บได้เกินเป้าสองแสนหกหมื่น
อืม ครับ
ล้าน ส่วนที่สองก็คือภาษีที่คิดว่าจะได้จากโครงการนี้ค่ะคุณสมชัยอีกประมาณ
อ่า
หนึ่งแสน ล้าน
ครับ
ถัดมาก้อนที่สามคืองบที่มันเป็นงบที่เป็นไขมันนะคะตัดออกมาอีกประมาณสัก
อืม
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ล้าน
อืม
แล้วก็งบที่มันซ้ำซ้อนอีกประมาณ เก้าหมื่น ล้านคือกำลังจะบอกว่าไอ้สามก้อนจากสี่ก้อนเนี่ย ไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
คือทุกก้อนยังไงก็ใช้ไม่ได้ถ้าพรบงบประมาณยังไม่ออก
อ๋อ
นะครับ เออถึงคุณจะประหยัดงบประมาณได้ถึงคุณจะมีการจัดเก็บภาษีเพิ่มได้เนี่ย ในเมื่องบประมาณยังไม่ออกอ่ะคือคนอนุมัติงบประมาณคือสภาใช่ไหมเมื่อยังไม่ออกคุณจะใช้ได้อย่างไร
เอาแล้วแบบนี้ตอนที่พรรคเพื่อไทยแจ้งไปที่กกตไหนๆคุณสมชัยเป็นอดีตกกตด้วยนะคะพรรคเพื่อไทยแจ้งไปที่กกตเขาก็ชี้แจงนะว่าอ่ะคร่าวๆแหล่งที่มาของเงินหนึ่ง
อืม ครับ
สอง สาม สี่กกตก็ต้องเห็นสิว่าคุณจะไปดึงจากงบประมาณมา
ใช่
แล้วทำไมกกตไม่ท้วงติงอะคะ
ณวันนั้นไม่ได้บอกกรอบเวลาว่าจะแจกวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์
อ๋อเข้าใจละ
นะฮะคือถ้าเมื่อใดก็ตามถ้าบอกว่าแจกหนึ่งกุมภาพันธ์เนี่ยมันไปขัดกับปฏิทินงบประมาณแล้วก็พูดตามตรงครับว่าเรื่องของปฏิทินงบประมาณนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันจะต้องจบ ภายในเดือนกันยายนเพราะว่าปีงบประมาณจะเริ่มหนึ่งตุลาคมแต่นี่เรามีการเลือกตั้งเลือกตั้งไม่พอเนี่ยตั้งรัฐบาลช้ายึกยักไปยึกยักมาใช่ไหมก็ทำให้ตั้งรัฐบาลช้า รัฐบาลช้าไม่ไม่เท่าไหร่หลังจากนั้นเนี่ยอยากทบทวนอีกคล้ายๆเหมือนกับว่าประชุมครม.ครั้งแรกแทนที่จะบอกว่าเอางบที่เคยทำตั้งแต่สมัยของคุณประยุทธ์เนี่ยผ่านไปเลยเข้าสภาทันทีทุกอย่างก็จะเร็วนี่เขาก็มีขั้นตอนในการที่ว่าอยากให้ส่วนราชการทบทวนนะขอให้ไปดูนะว่าอะไรก็ตามที่ไม่สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลเอาออกไป
ค่ะ
อะไรที่ไม่จำเป็นออกไปแล้วส่งให้ผมกลับคืนมาดูใหม่ นะครับผมก็จะดูอย่างช้าๆด้วย
มันก็เลยช้าไปใหญ่เลย
ช้าไปตลอดเวลา
อ่ะ ทีนี้นิดหนึ่งคือ เมื่อกี้นี้ย้อนกลับไปเมื่อกี้ที่ดิฉันถามว่าตอนที่พรรคเพื่อไทยแจ้งไปที่กกตทำไมกกตไม่ทักท้วงแล้วคุณสมชัยบอกว่าตอนแรกยังไม่ได้บอกกรอบเวลาแต่ดิฉันจำได้ว่าคุณเศรษฐาเนี่ยมีพูดหาเสียงนะคะว่าเราจะแจกภายในสามเดือนนะ
อ่าคือแต่ว่าในเอกสารที่ส่งกกตนั้นไม่ได้เขียนเพราะฉะนั้นเวลาพูดในเชิงของการหาเสียงนั้นเนี่ยก็จะเป็นไปได้ของการที่จะพูดรายละเอียดบางอย่างแต่กกตเขาก็จะยึดจากส่วนที่เป็นเอกสารที่ส่งไปนะครับ และจริงๆแล้วในเอกสารที่ส่งไปเนี่ยถามว่ามีความสมบูรณ์เพียงพอหรือไม่คำตอบคือไม่เหมือนกันเพราะว่าการที่บอกว่าจะไปเอ่อเอาเงินที่ได้จากดอกผลจากการใช้จ่ายโครงการนี้เนี่ยมันคือเงินอนาคตอีกทีหนึ่ง
ใช่ที่บอกว่าจะได้ประมาณแสนล้านนะคะ
ใช่ฮะคือหมายความว่าพอใช้โครงการนี้ปั๊บมันจะมีเงินกลับเข้ามาอีกอย่างนี้เป็นต้นเงินตัวนี้เนี่ยเอามาประมาณการในแหล่งที่มาของมันไม่ได้
เพราะเราไม่รู้ว่ามันจะได้ภาษีหมุนกลับมาถึงแสนล้านหรือเปล่า
ใช่ใช่นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อบกพร่องที่เกิดขึ้นนะครับแต่เอาละกกตเองเขาอาจจะบอกว่าเขาไม่มีคนที่จะไปดูรายละเอียดต่างๆทั้งหมดทั้งที่จริงตอนนั้นเนี่ยผมก็ตั้งข้อสังเกตนะบอกว่าเรื่องโครงการใหญ่แบบนี้เนี่ยกกตถ้าดูไม่เป็นนะอ่านแล้วไม่เข้าใจก็สามารถตั้งคณะทำงานเข้ามาดูเพื่อศึกษาเพื่อจะให้ความเห็นต่างๆได้แต่ก็เอาละกกตเขาก็ไม่ได้ทำอะไรเขาก็เพียงแค่ว่าเป็นเพียงแค่ส่งเรื่องมารับไว้ก็ดูกัน
แต่มันก็จะดูเหมือนกับเป็นข้อบกพร่องของกกตไหมคะเพราะที่ผ่านมาเนี่ยอะด้วยความเคารพโทษนะคะคือหลายคนมองว่ากกตทำงานเหมือนเสือกระดาษมาก
อืม
<laughs> ทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะไม่ว่าจะเป็นการสอยสสตอนนี้ก็รับรองไปก่อนห้าร้อยคนไม่มีความคืบหน้าเรื่องของการ
ใช่ ใช่
ดูรายละเอียดว่าสสคนไหนคุณสมบัติได้ไม่ได้แล้วอย่างที่คุณสมชัยชี้แจงเมื่อกี้น่าสนใจก็คือถ้าพรรคการเมืองชี้แจงแหล่งที่มาของการทำนโยบายมาไม่เคลียร์เนี่ยกกตก็ควรที่จะรักษาผลประโยชน์พี่น้องประชาชนมากกว่านี้หรือเปล่า
ครับเพราะว่าเป็นข้อจำกัดในเชิงศักยภาพนะ ถ้าหากอยากจะต้องทำอะไรให้ดีกว่านี้เนี่ยก็อาจจะต้องเปลี่ยนกันใหม่กันอีกทีหนึ่งนะครับว่าเอาคนซึ่งเขามีความสามารถเข้ามาทำในในกรณีแบบนี้นะฮะแต่เอาละขณะนี้เนี่ยเราเพียงแค่จับตาดูว่ารัฐบาลจะสามารถหาแหล่งเงินที่จะมาตอบโจทย์ ห้าแสนหกหมื่น ล้านได้หรือไม่เมื่อกี้เราพูดสามแหล่งใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้ว
แหล่งที่หนึ่งเนี่ยผมบอกว่าเป็นศูนย์
อ่างบประมาณตัดไปแล้วงั้นมาแหล่งที่สองก็คือไปกู้เงินรัฐวิสาหกิจค่ะคุณสมชัยมองยังไงคะ
เอ่อเท่าที่ทราบนะครับวิธีการแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าการใช้มาตรการกึ่งการคลังกึ่งการคลังนะฮะ
เป็นเงินนอกงบประมาณไหมคะ
เอ่อเขาใช้เหมือนกับว่าใช้กลไกธนาคารของรัฐ นะครับในการที่จะสำรองจ่ายหรือออกเงินไปก่อน แล้วก็หลังจากนั้นรัฐบาลก็จะตั้งงบประมาณใช้คืนแต่การใช้คืนของงบของรัฐบาลดังกล่าวเนี่ยเป็นการใช้คืนพร้อมดอกเบี้ยในอัตราปกติ
อืม
เพราะว่าอะไรฮะผมเป็นแบงก์ของรัฐสมมตินะ
อืม
ผมเอาเงินผมมีเงินก้อนหนึ่งผมให้ประชาชนทั่วไปเขากู้ผมได้ดอกเบี้ย แล้วเรื่องอะไรผมจะไปให้รัฐบาลกู้โดยไม่มีดอกเบี้ยล่ะมันก็เสียโอกาส
มันก็ต้องคิดดอกเบี้ยแหละค่ะ
ต้องคิดดอกเบี้ยเหมือนกัน ดังนั้นในกรณีแบบนี้เนี่ยมันก็มีความเป็นไปได้ที่จะอาจจะให้ออมสินเป็นคนออกไปก่อนแต่รัฐบาลจะต้องตั้งงบประมาณแผ่นดินใช้คืนพร้อมดอกเบี้ย อย่างน้อยร้อยละห้าประมาณนี้นะฮะ ตอนนี้เท่าที่ทราบเบื้องหลังการพูดคุยเท่าที่เคยได้ยินหรือเคยอ่านข่าวเนี่ยก็บอกว่า ออมสินก็บอกว่าก็พร้อมช่วย แต่ช่วยได้ไม่ทั้งหมดนะ
อืม อ้าว
ไม่เต็มก้อนนะเพราะออมสินเองก็ไม่ได้มีเงิน ห้าแสนหกหมื่น ล้านอยู่ในแบงก์ของเขาอยู่ในเซฟของเขานะฮะ
คือสภาพคล่องออมสินเนี่ยกลมๆถ้าเป็นกระแสเงินสดก็ประมาณ สองหมื่น ล้านอย่างที่เราทราบกันแต่ถ้ารวมสินทรัพย์ก็ประมาณสัก สามแสน ล้านได้อยู่นะคุณสมชัยคะ
ไม่รู้ผมคิดว่ายังเก่งนะฮะแสนล้านก็เยอะแล้วนะฮะแสนล้านสองแสนล้านก็ถือว่าเยอะแล้วดังนั้นออมสินเองก็จะเชิงนิดนึงว่าช่วยรัฐบาลได้เพราะถ้าไม่มีเยื่อใยเลยเนี่ยเดี๋ยวผู้อำนวยการเขาเดือดร้อนเขาก็ต้องมีเยื่อใยบ้างก็คือเอาละให้สักส่วนหนึ่งแต่รัฐบาลต้องสัญญานะ ใช้คืนพร้อมดอกเบี้ยและต้องโดยเร็วด้วยก็คืออย่าไปข้ามถึงรัฐบาลชุดถัดไป
อืม
ดังนั้นสมมติว่าคุณเอาผมไปสักสมมติตัวเลขกลมๆนะ
ค่ะ
สามแสนล้านคุณก็ต้องตั้งคืนผมแสนล้านต่อปีในเวลาสามปี
ดิฉันจำได้ว่าหมอมิงเนี่ยมีให้ข้อมูลว่าถ้าเกิดว่าใช้เงินงบประมาณเนี่ยจะมีการ ตั้งงบปีละแสนล้านแล้วใช้ภายในสามปีด้วยนะคะ
แสดงว่าจะเอาจากออมสินแสนล้านใช้คืนสามปีใช่ไหมก็คือสามแสนล้านเป็นไปได้แต่ต้องบอกว่าพร้อมดอกเบี้ยนะมันไม่ใช่แค่แสนล้านต้องมากกว่านั้นเอาละเพราะนั้นแหล่งที่สองเนี่ยก็เป็นแหล่งที่เป็นไปได้แต่แหล่งที่สองที่เป็นไปได้ดังกล่าวเนี่ยมันจะติดเพดานตัวเล็กเอ่อเรียกว่าเพดานเอ่อยอดที่จะสามารถใช้มาตรการดังกล่าวได้นะครับขณะนี้เนี่ยเพดานของเขาก็คือรัฐบาลสามารถใช้ได้ไม่เกิน
อ๋อ อืม
สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นะครับ
อืม
แต่ตอนนี้การขยายเพดานทำได้ยังไงได้เหมือนกันครับก็คือใช้มติของที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินการคลังของรัฐซึ่งนายกเป็นประธาน นะแล้วก็มีรัฐมนตรีคลังเป็นกรรมการคนเดียวกันอีกนะแล้วก็มีพ่อแบงก์ชาติมีเลขาธิการสภาพัฒน์มีกรรมการสักห้าหกคนก็ขยายเพดานขึ้นไปได้แต่ถามว่าการลงมติดังกล่าวเนี่ยกรรมการชุดนี้จะกล้าลงมติหรือไม่นะครับ ก็ต้องคิดเหมือนกันว่าเป็นการลงมติเพื่อเป็นการขยายเพดานเพื่อให้เกิดการกู้เงินจากรัฐวิสาหกิจเพื่อมาแจกประชาชนมันเป็นสิ่งที่เหมาะสมหรือเปล่านะครับมันจะเป็นการขัดวินัยการเงินการคลังของรัฐหรือไม่มันก็เป็นเครื่องหมายคำถามว่ากล้าทำไหมน่าจะกล้าทำไหมแต่ถึงกล้าทำก็ได้มาอย่างเก่งประมาณสักสองแสนล้านหรือสามแสนล้านบาทก็ยังไม่พอเพราะต้องใช้ห้าแสนหกหมื่น
อืม ตรงนี้
ล้านบาท
เอ่อตรงนี้เนี่ยนอกจากขัดเอ่อพรบวินัยการเงินการคลังแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้ดิฉันได้คุยกับคุณธีรชัยอดีตรัฐมนตรีคลังในยุคคุณยิ่งลักษณ์กันนะคะเอ่อท่านตั้งข้อสังเกตว่าถ้ารัฐจะไปยืมเงินจากออมสินเนี่ยจริงๆมันอาจจะต้องไปดูกฎหมาย
ครับ
เขาเรียกว่าวัตถุประสงค์ที่ตั้งธนาคารออมสินมาด้วยว่าเขาเขียนเอาไว้เพื่อให้ธนาคารออมสินเอาเงินมาให้รัฐใช้เพื่อเอาไปแจกแบบหวานแหแบบนี้หรือเปล่านะคุณสมชัยนะมันมันจะผิดอันนี้ด้วยหรือเปล่าคะ
ครับ ครับ อันอันนี้ก็ต้องไปดูในรายละเอียดนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าเป็นประเด็นที่กรรมการวินัยการเงินการคลัง จะต้องพิจารณาให้ดีว่าคุณพร้อมจะขยายเพดานขึ้นไปจาก สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเพื่อเป็นสัก สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เพื่อจะให้ เพียงพอจะให้ออมสิน กู้แก่รัฐเหมาะสมหรือเปล่าตัวนี้นะรับผิดชอบจากตรงนี้ไปกับสองเนี่ยครม.เองที่จะมีมติในการกู้ออมสินเนี่ยครม.เองกำลังทำสิ่งที่ผิดจากสิ่งที่เคยแจ้งกับทางกกต.หรือไม่เพราะสิ่งที่แจ้งกกต.นั้นเนี่ยไม่มีคำว่ากู้ไม่มีคำว่าใช้การมาตรการการกึ่งการกลางกึ่งการคลังไม่ได้มีบอกว่าจะเอามาจากรัฐวิสาหกิจ
ค่ะ กึ่งการคลัง
แล้วก็คำพูดแหมมันสวยเหลือเกินยืมรัฐวิสาหกิจมาก่อน
แต่ก็คือหนี้ไหมคะ
ยืมคือกู้ครับเพราะอะไรฮะเพราะถ้ายืมเนี่ยคุณหมิวยืมตังค์ผมเนี่ยไม่มีดอกเบี้ยครับ
ค่ะ
แต่ถ้าคุณหมิวกู้ผมเนี่ยมันต้องคืนพร้อมดอกเบี้ย
อ๋อ
นะฮะเพราะนั้นตรงตรงนี้เนี่ยมันเป็นการพูดที่สวยหรูว่าให้รัฐวิสาหกิจออกเงินไปก่อนแต่มันไม่ใช่มันคือการกู้รัฐวิสาหกิจและเป็นการซ่อนหนี้สาธารณะด้วย เพราะว่าในรายการที่สองรายการนี้นะฮะเวลาที่คุณใช้มาตรการกึ่งการคลังเนี่ยมันจะไม่ไปปรากฏในหนี้สาธารณะ นะในยอดหนี้สาธารณะของประเทศ
อืม แต่เป็นหนี้ไหมเป็นค่ะ
เป็นหนี้ครับเป็นหนี้นะครับคือเหมือนกับ เออเอาละเราไม่ได้ทำสัญญากู้เงินกับรัฐผมไม่ได้เป็นหนี้ที่จะต้องเอ่อรายงานใครแต่ผมไปยืมญาติผมยังไงผมก็ต้องใช้คืน
อืม
อะไรอย่างนี้เป็นต้น
ยิ่งไม่ลงในบัญชีรายรับรายจ่ายนี่มีแนวโน้มที่จะส่งผลต่อวินัยการเงินการคลังด้วยนะคะ
ใช่ใช่ครับอันนี้ต้องระมัดระวัง
เท่าที่ฟังตรงนี้เนี่ยดิฉันสรุปนะคะเท่ากับว่าฟังยังไงรัฐก็ต้องกู้เนาะเพราะอาจในเมื่อเอาเงินมาจากงบประมาณไม่ได้กู้รัฐวิสาหกิจก็ไม่พอ ห้าแสนหกหมื่น ล้าน
อ่า
ดังนั้นมันมันก็ต้องไปที่ก้อนที่สาม
ไปทางที่สาม ก้อนที่สามผมถึงบอกว่าเล็งๆแล้วครับว่ารัฐบาลจะต้องใช้ก้อนที่สามคือการกู้ทั่วไปแน่นอนตอนนี้การกู้ทั่วไปดังกล่าวเนี่ยถ้าทำก็ต้องออกเป็นกฎหมายต้องเป็นเข้าสภาเพราะว่าถ้าใช้เงินจะกู้เงินก่อนที่ผูกพันเนี่ยต้องผ่านสภาผู้แทนราษฎรแต่มีช่องว่างครับว่า สมมตินะครับช่วงปิดสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยเป็นสมัยประชุมสภา เราจะปิดกันวันที่สมัยนี้นะฮะวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคม
อืม
เพราะนั้นผมเลยบอกว่าเอออันนี้หรือเปล่านะที่นายกชอบพูดเดี๋ยวปลายตุลาก่อนค่อยรู้เรื่องกันปลายตุลาก่อนค่อยมาบอกว่าจะแหล่งที่มาจากไหนก็คืออาศัยจังหวะนี้ไหมว่าพอถึงปลายตุลาคมปั๊บนะฮะสภาปิดปิดสมัยประชุมสภา
อืม
ก็จะใช้วิธีการที่ว่าครม.ออกเป็นพระราชกำหนดกู้เงินขึ้นมา
อันนี้มันจะเป็นการรับลวงพรางหรือเปล่าคะ
เป็นการใช้ลูกเล่นที่ไม่เหมาะสมใช้ประโยคนี้แล้วกันนะคือหาจังหวะที่สภาปิดแล้วก็ใช้มติครม.ในการกู้เงินเรียกว่าเป็นพรก.เงินกู้
อ่า ค่ะ
นะครับเสร็จแล้วพอสภาเปิดก็ค่อยมาผ่านสภาอีกทีหนึ่งนะให้
อืม
ให้เรียกว่าได้รับรู้กันให้ให้ความเห็นชอบกันซึ่งตรงตรงนี้เนี่ยถามว่าในเชิงปฏิบัติทำได้ไหม ในเชิงเทคนิคทำได้แต่ในเชิงเหตุและผลเนี่ยต้องชี้แจงให้หนักครับว่าทำไมคุณต้องกู้เพื่อไปแจกเงินและมันเป็นความเดือดร้อนจำเป็นจริงๆหรือเปล่าฉุกเฉินจริงๆหรือเปล่าที่ต้องออกพระราชกำหนดเพราะคำว่าพระราชกำหนดนั้นเนี่ยมันจะใช้ในกรณีฉุกเฉินจำเป็นเท่านั้น
ค่ะ
ก็เสี่ยงกับรัฐบาลว่ารัฐบาลกำลังทำผิดรัฐธรรมนูญหรือไม่ผมใช้ประโยคนี้เลยนะ
โอเคเดี๋ยวเบรกเอาไว้ตรงนี้ก่อนเพราะหลายคนท้วงติงว่าการเดินหน้าโครงการแจกเงินหมื่นดิจิตอลเนี่ยมันอาจจะสุ่มเสี่ยงผิดกฎหมายหลายข้อมากเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเจาะเรื่องนี้ค่ะ